สวัสดีครับทุกคน นี่พามานะครับ อีกหนึ่งงานสำหรับลำไยที่ติดแล้วคือการค้ำลำไยนะครับ ที่สวนผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือตัดเป็นท่อนนะฮะ อันนี้ก็คือเราตัดเป็นท่อนนะครับ ความยาวของไม้ไผ่ที่ซื้อมาก็จะยาวประมาณขนาดนี้ครับ แล้วก็ตัดเป็นท่อน อันนี้อันที่เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูขั้นตอนครับ นี่ครับ ก็จะตัดเป็นท่อนแบบนี้มาวางไว้
กิตติมศักดิ์
นี่ก็คือแม่ยายผมเองครับ มาดูวิธีการนะฮะ ดูความคล่องครับ บากมาน่าจะเป็นหลายหมื่นอันแล้วฮะ นะฮะ ทำก็ตัดอย่างนี้ก่อนนะครับ นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ซื้อของกินก็ซื้อมานิดนึง
นะครับ ก็เราก็มาดูนะครับ ดูกันต่อนะฮะ
นะคะแล้วก็เลื่อนกันนะคะสองข้างเลย แล้วก็เล็งให้มันแบบ
เตรียมนะครับ อันนี้แม่ก็ได้สอนวิชาไปแล้วนะฮะ
นะ
เต้เห็นไหมฮะเห็นไหมดูกล้ามแขนนะครับ
มันเก๊กมันเก๊ก
เต้นะฮะ
ไม่หลุด
เต้เต้นะฮะ
เห็นไหมถ้าถ้าเราพลาดมันก็จะกินไม้ไปอย่างนี้อีก
ไหนนะมันจะกินมันจะเกิน
มันจะเกินอ่ะ
จะเกินมันก็จะบากยาก ถ้าคนเขาบากชำนาญกันเขาก็จะพอดีพอดีเลยนะ
มันจะเกินมันก็เหลือหน่อย ใช่
นี่นะครับเราก็เตรียมตัวกัน
ใช่
ก่อนที่เราจะไปค้ำ
อืม
อันนี้เราก็ได้ไปค้ำกันไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ
ใช่ปีนี้ทำเองอะเนาะปีนี้คนงานหายากนะทำเองซะเลย
ครับ
เดี๋ยวใครค้ำไม่ทันบอกจะไปช่วยค้ำ
อันนี้ก็ไม้เราก็กองประมาณเกือบสิบวันแล้วนะครับ ยังไม่หมดเลย
ใช่
ทำไปเรื่อยกัน
ใช่
<laughs> บอกได้เลยว่า
โอ้ ถึงเวลาทำเองก็ทำได้เนาะ
ฮะ
ไม่ใช่อะไร <laughs> ไม่มีคนงาน
เรียบร้อย
จ้า
อันนี้ก็เตรียมตัวเห็นไหมนี่เตรียมชุดนี้นะครับ ไปบากต่อนะครับ ไปค้ำค้ำก็ค้ำอย่างนี้ครับนี่ แล้วก็มาอย่างเงี้ยครับประมาณค้ำนี่ครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือการค้ำนะ อันนี้เราก็จะค้ำกิ่งหลักๆเห็นไหมฮะเอากิ่งที่เราบากเสร็จแล้วเนี่ยครับ นะครับ มามาค้ำหลักๆตรงนี้นะครับ เพื่อ ค้ำยันไว้ ไม่ให้กิ่ง หลักๆแบบนี้ครับ มันมันร่วงนะฮะ แล้วก็มันฉีก ก็ได้ค้ำไว้เยอะแล้วนะครับ เห็นไหมฮะนี่ก็ค้ำ ค้ำยัน ที่สอยดาวก็จะมีการค้ำยันแบบนี้ครับ ใช้ไม้ไผ่ แล้วเดี๋ยวก็จะมีการโยง ต้นไหนที่ดกเยอะๆก็จะมีการโยงกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ โยงด้วยเชือก โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะพาไปไหนคอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ